สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 2022 วันนี้ก็เป็นวันพระเจ้านะครับอย่าลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ก็คือด้วยการทำความดีนั่นเองนะครับ ขอนำบทอ่านจากหนังสือ ประกาศกฮักกัย โดยนักบุญซีริลแห่งอเล็กซานเดรียที่ท่านได้มา บรรยายไว้เกี่ยวกับหนังสือประกาศกฮักกัยเล่มนี้ก็ ในหัวข้อบอกนามของเรายิ่งใหญ่ท่ามกลางนานาชาติ เมื่อพระผู้ไถ่เสด็จมาพระองค์ปรากฏเป็นพระวิหารของพระเป็นเจ้ารุ่งโรจน์ไม่มีที่เปรียบเจิดจ้าและสูงส่งกว่าวิหารหลังเดิมพระองค์ทรงสูงเด่นกว่าวิหารหลังเดิม เพราะเป็นการนมัสการในพระคริสต์เจ้าและพระวรสารสูงเด่นกว่ากิจการศรัทธาตามกฎหมายเพราะความจริงย่อมสูงเด่นกว่าร่มเงา ยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้า ใคร่จะชี้ให้เห็นว่าแต่เดิมนั้นวิหารแต่หลังเดียวในเยรูซาเล็ม ซึ่งมีแต่ประชาชนพวกเดียวคือชาวอิสราเอลถวายบูชาในวิหารนี้เมื่อพระบุตรแต่องค์เดียวของพระเจ้าได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเราแล้ว ตามพระคัมภีร์กล่าวเพราะพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าและพระเป็นเจ้าได้ทรงส่องแสงรัศมีมายังเรา ได้ทรงบันดาลให้ส่วนอื่นๆของโลกเต็มไปด้วยสถานนมัสการปัจจุบันมีผู้นมัสการจำนวนนับไม่ถ้วน ถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้าแห่งสากลโลกด้วยการถวายทางจิตใจและบูชาหอมหวน ตรงตามที่ประกาศกมาลาคีทำนายไว้ ในพระนามของพระเจ้าว่า เราเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นามของเราจะได้รับเกียรติท่ามกลางนานาชาติและทุกแห่งหนจะมีการถวายเครื่องบูชาหอมหวนและบริสุทธิ์แด่นามของเรา พระเจ้าตรัส ฉะนั้นเป็นการแน่นอนว่าเรากล้าพูดว่าพระวิหารหลังสุดท้ายคือพระศาสนจักรจะรุ่งโรจน์กว่า สำหรับผู้ที่ฝักใฝ่ทำงานเพื่อสร้างพระศาสนจักรประกาศกฮักกัยประกาศว่า รางวัลจากสวรรค์จะถูกมอบให้เราโดยทางพระผู้ไถ่รางวัลนั้นเป็นพระคริสต์เจ้าเองซึ่งเป็นสันติสุขของมวลมนุษย์ โดยทางพระองค์เราเข้าถึงพระบิดาเจ้า ในพระจิตเจ้าองค์เดียว ท่านประกาศกกล่าวต่อไปว่าเราจะประทานสันติสุขแก่สถานที่นี้และสันติสุขของวิญญาณสำหรับช่วยทุกคนที่วางรากฐาน สร้างวิหารขึ้นใหม่ให้รอดพระคริสต์เจ้าเองตรัสว่าเรา จะประทานสันติสุขแก่ท่านท่านเปาโลกล่าวว่าสันติสุขนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับผู้ที่รักสันติสุขของพระคริสต์เจ้าซึ่งอยู่เหนือสติปัญญาทั้งหลายจะรักษาจิตใจและหัวใจของท่าน ประกาศกอิสยาห์ผู้รอบรู้อธิษฐานภาวนาเช่นเดียวกันว่าข้าแต่พระเจ้าพระเป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดประทานสันติสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพราะพระองค์ ประทานทุกสิ่งแก่เราเมื่อ ผู้ใดเป็นผู้สมควรด้วยสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเขาจะสามารถช่วยวิญญาณของเขาให้รอดโดยง่ายดายและสามารถนำจิตใจของเขาให้ก้าวหน้าในคุณธรรมอย่างแน่วแน่ ดังนั้นประกาศกฮักไก จึงประกาศว่าความสุขสันติ ถูกมอบให้แก่ทุกคน ที่สร้างผู้ที่สร้างพระศาสนาจักรนั้น บางคนเป็นครูสอนธรรมล้ำลึกบางคนก็ถูกแต่งตั้งในบ้านของพระเป็นเจ้าบางคนทำงานเพื่อความก้าวหน้าของตนโดยทำตนให้เป็นศิลาที่มีชีวิตฝ่ายจิตในพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ พระตำหนักของพระเป็นเจ้าในพระจิตผลแห่งความพยายามเหล่านี้จะอำนวย ให้แต่ละคนสามารถได้รับความรอดโดยปราศจากความยากลำบากครับพี่น้องนี่เป็น คำอธิบายจากหนังสือกาศกฮักไกที่นักบุญซีริลท่านได้ อธิบายไว้นะครับนักบุญซีริลก็เป็นสังฆราชแห่งอเล็กซานเดรียก็ได้ศึกษาพระคัมภีร์เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ประกาศกต่างๆและท่านก็อธิบายอย่างนี้แล้วก็พูดถึงวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มที่นั้นก็เมื่อก่อนก็เป็นที่ที่เดียวที่ชาวยิวไปนมัสการพระเจ้าแต่หลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงบังเกิดมานั้น พระวิหารหรือว่าที่สถานนมัสการพระเป็นเจ้านั้นก็ กระจัดกระจายมีอยู่ทั่วโลกนะหมายความว่าพระอาณาจักรของพระองค์ก็อยู่ทั่วโลกและวิหารสุดท้ายนั้นก็คือพระศาสนจักร คำว่าพระศาสนจักรนั้นก็หมายถึง บรรดาคริสตชนทั้งหลาย ที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มีพระเยซูเจ้า อยู่เป็นผู้นำมีพระสันตะปาปาเป็นผู้นำที่เห็นได้ในโลกนี้แล้วก็มีการ เป็นหนึ่งเดียวกันในการดูแลปกครองในธรรมประเพณีในพิธีกรรมในอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่า ในพระศาสนาจักรนั้น สิ่งสำคัญก็คือเราไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหนประเทศใดเราจึงมีพิธีกรรมที่เหมือนกันนะที่ ใช้ได้เหมือนกันนะพิธีบูชาขอบคุณหรือพิธีมิสาเนี่ย แตกต่างกันเพียงแค่ ภาษาหรือว่าวัฒนธรรมบางอย่างเท่านั้นแต่สาระสำคัญนั้นก็เหมือนกันเลยนี่คือพระศาสนจักรที่เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ ในสมัยนี้เราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้พระศาสนจักรนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันให้มากยิ่งขึ้น พระสันตะปาปาฟรังซิสของเราเนี่ยท่านก็ทรงเรียกประชุม ซีนอดสภาสังฆราช ทั่วโลกในปีหน้านี้นี่นะตุลา 2023 ใช่ไหมแต่ว่าได้เปิดไปแล้วเปิดเราก็จับได้นะเปิดเมื่อตุลา 22 ก็เปิดไป เมื่อ ไม่นานมานี้ก็เปิดไปเปิดปีการประชุมสภาซีนอด และ ในหัวข้อของพระซีนอดคราวนี้สมัชชาสภาสังฆราชคราวนี้สังคายนาคราวนี้ก็คือเรื่องของการ ก้าวไปด้วยกัน เริ่มต้นด้วย communion การเป็นหนึ่งเดียวกันเริ่มต้นด้วยการมีส่วนร่วม ด้วยกันทั้ง ผู้อภิบาลคือบรรดาพระสังฆราชพระสงฆ์นักบวช และบรรดาพี่น้องสัปบุรุษต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ ออกมาสุดท้ายด้วยการ mission ด้วยการปฏิบัติตนด้วยการเป็นประจักษ์พยานอยู่ในโลกนี้นี่คือสังคายนาหัวข้อที่จะเกิดขึ้นแล้วจะต้องทำอย่างไรในสมัยนี้สมัย ปัจจุบันนี้ซึ่งสังคมก็เปลี่ยนไปมากเนี่ยทำยังไงก็จะ พูดคุยกันในบรรดา พระสังฆราชพระคาร์ดินัลอะไรที่จะต้องมีเกิดการประชุมขึ้นในปี2 ตุลาคม 2023 นั้นนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับอย่างไรก็ตามพี่น้องก็ขอให้เราได้เข้าใจก่อนเข้าใจซะว่า พระศาสนจักรเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะทำให้เป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆไม่ใช่เพียงแค่เข้ามาวัด แล้วก็เข้ามาวัดนั่งอยู่ในสถานที่เดียวกันแล้วกลับออกจากวัดก็ไม่รู้จักกันอะไรคงไม่ใช่แต่ว่าเป็นหนึ่งเดียวกันในความรักยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายดูแลช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันสารทุกข์สุขดิบที่มีนะครับนี่คือความเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังที่ได้บอกแล้วว่า ต้อง เจริญชีวิตโดยยึดองค์พระเยซูเจ้านะตามจิตอารมณ์ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพี่น้องทุกท่านนะครับได้มีความสุขที่จะทำให้ชีวิตของตนเองนั้นก้าวไปอย่างดีในความรักของพระเจ้าและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อกันและกันขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด